เอ๊ะ นี่มันคืออะไร กด ตึ๊ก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  เออสิบเจ็ดอัน ใช่ไหม โอ้สิบเจ็ดไอ้นี่ เอาใส่กลับไป นี่ก็ต้องสิบหกอันใช่ไหม น่ะใช่สิบหกอันด้วย นี่ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีสร้างกันนะครับ แง่รวยรวย นี่รวยรวย เออเออเออไป เดี๋ยวจะมาสอนวิธีสร้างกันนะครับ คุณจะเอาสีอะไรก็ได้ผมเอาสีน้ำเงินผมชอบสีเงิน นี่ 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 โอ้ย กดผิด ก็นี่ นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ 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 แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แบบนี้ ก็ ต่อแบบนี้ อันนี้ก็ต่อมาทางนี้ นี้ ก็ทำแบบนี้ แบบนี้ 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 แล้วก็ต่อสโตน แล้วก็ทำแบบ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องทำแบบนี้ เบรก นี่ต้องเปิดไฟ อันนี้ก็ต้องลงมา นี่ก็ต้องทำแบบนี้ นี่ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้ว ด้านนี้ก็สิบหกด้านนี้สิบเจ็ด ไปเขียนไว้เลยดีกว่า ย่อตูดลง ชึบชึบ ได้แอปเปิลทอง ชึบ ใส่แอปเปิลทองมา บิน ใส่ กดค้างนะครับ อยู่นิ่งๆเด้อครับ นี่ใส่ เนี่ย นี่แบบนี้ นี่ ชึบชึบ ชวบเดี๋ยวจะมาตกแต่งกันก่อนนะครับ ชึบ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  ชึบชึบ เอาวางผิด นี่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  นี่เนี่ยเออ เออนี่นี่ แบบนี้นะครับ ชึบชึบ ชึบชึบ แบบนี้ นี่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  แหละเหม็น นี่แบบนี้ แบบนี้นะครับ โอ้ยโอ้ย สร้างผิดสร้างผิด นี่ นี่เอาแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ก็ทำไงต่อดี นี่แบบนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเอาป้ายมาเขียนเลย คุณไม่ต้องตกแต่งตามผมก็ได้นะครับ นี่ หนึ่งหกเอ้ยหนึ่งเจ็ด นี่หนึ่งเจ็ด นี่หนึ่งหก วางป้ายไว้ก่อน นี่ นี่เท่เท่เท่อ่า แบบนี้ น่ะเสร็จแล้ว ตึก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  ตึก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  แตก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 เออเราได้แอปเปิลฟรีเลย นี่ นี่ น่าเรารวยแล้วเอาหมดแล้ว แต่น้ำแป๊ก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 เลย เปิด ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ นะครับ ตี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 